เรามา full review กัน จะมีความค่อนข้างยากนิดนึงเราต้องปรับแสงไปด้วยสแกนไปด้วย โอเค ขอเกริ่นนำก่อนเกริ่นนำก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้เป็น ทรี ดี Scanner ระบบ Handheld นะครับที่เป็น Full Color นะครับเป็นตัวใหม่ที่ปรับอัปเกรดมาจาก Einscan S ธรรมดา ตัวนี้เป็น เอส ทู ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพิ่งเปิดตัว ถือว่าเป็นเปิดตัวช่วงสิ้นปีแล้วกันเกือบสิ้นปีแล้วนะครับก็จะพร้อมตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับทำอะไรได้บ้างเนาะเริ่มมา full review กันนะครับโอเค เริ่มนะครับรุ่นที่เป็น handheld only อ่ะที่เป็นมือถืออย่างเดียวนะครับกล่องเขาจะเป็นกล่องแบบ hard case นะครับกล่อง hard case คือกล่องแบบแข็งแรงสูงนะครับล็อกได้ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับเป็น กระเป๋าเดินทางได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีล้อด้วย <coughs> มีล้ออยู่ตรงนี้นะครับสองล้อเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยแต่ว่าเป็นกระเป๋าเก็บ ทรี ดี Scanner เพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้ามีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงอันนี้คือเครื่อง Einscan เอส ทู นะครับจริงๆแล้วผมมองว่าหน้าตามันค่อนข้างเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปแต่จะมีเขียนตรงนี้ว่า เอส ทู นะครับ ตัวปรับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับตัวเครื่องเสียบสายสาย connect กับสายสัญญาณเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับมีกล้องมีตัวปล่อย แอล อี ดี นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องแรกที่เราต้องเช็คคือคอมพิวเตอร์ของเราผ่านสเปคของ ทรี ดี Scanner ไหมนะครับเราจะเช็คจากอะไรก็คือ requirement ของตัว Quick Guide ที่เขาให้มานะครับเราดูเลยว่าเอาง่ายๆเลยสเปคคอมที่เราใช้เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์เล่นเกมนะครับไม่เอา MacBook เนาะ MacBook ใช้ไม่ได้นะครับก็คือเป็นคอมพิวเตอร์สายเล่นเกมสาย gaming อ่า ซี พี ยู ขอเป็น Core i นะครับเริ่มต้นที่ ไอ ไฟว์ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือ ไอ เซเว่น ดีที่สุดนะครับแล้วก็หรือ ไอ เก้า เนี่ยก็จะเป็น maximum แหละต่อมาก็คือการ์ดจอนะครับก็จะเป็นการ์ดตระกูล GeForce เริ่มต้นที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เป็นต้นไปนะครับขอเป็น GeForce เนาะเอาเป็นค่าย NVIDIA นะครับแล้วก็ แรมเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับแปดกิกไม่ได้นะครับต้องสิบหกกิกเนี่ยคือขั้นต่ำสุดๆแล้ววิธีการเชื่อมต่อนะครับสำหรับตัว Einscan เอส ทู นะครับนะครับ อ่ะเริ่มต้น เสียบสายก่อนเลยนะครับ สายของเขาคือจะมีสองรูตรงนี้ด้านหลังเครื่องนะครับเสียบตามรูจะมีซ็อกเก็ตที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่เป็นสายสัญญาณเสียบตรง ปึ๊บอย่างนี้นะครับเรียบร้อย วางเครื่องไว้เลยวิธีการวางเครื่องเครื่องเขาจะวางแบบนี้เนาะ วางแบบนี้ครับคือวิธีที่ถูกต้องนะครับ อ่ะต่อมาตัวนี้นะครับ ยู เอส บี ยู เอส บี นี่คือเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับหรือเวอร์ชันที่สูงกว่าได้แต่เวอร์ชันที่ต่ำกว่าเสียบซ็อกเก็ตไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ต้องเป็น สามจุดศูนย์ เท่านั้น โอเค สังเกตว่าเสียบกับคอมเสร็จปุ๊บเราต้องทำไงต่อเราก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ตัวจ่ายไฟสแกนเนอร์ก็คือเสียบเข้ารูนี้นะครับ เสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์เสียบปลั๊กไฟนะครับ อะแดปเตอร์เสียบปลั๊กไฟ อ่า กรณีที่สแกนข้างนอกนะครับ แนะนำว่าให้เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็ ซื้อเตรียมปลั๊กพ่วงเอาไว้ใช้งานด้วยนะครับ เอาไว้กรณีที่เราต้องลากลากสายไฟเข้าไปยาวๆ ไปไกลๆอะไรอย่างนี้ เราก็เสียบที่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เราก็เสียบปลั๊กไฟได้เลยครับ โอเคครับก็นะครับขั้นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราต้องโหลดโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่ใช้งานกับ Einscan เอช ทู สามารถหาโหลดได้จาก อ่า Google เลยนะครับ พิมพ์ไปว่า iScan Download นะครับ แล้วก็เข้าลิงก์ของ iScan โดยตรงนะครับ จะเป็นลิงก์นี้เนาะ หน้าต่างนี้จะมีให้ขึ้นการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราก็เลือก iScan H เอช ทู เป็นโปรแกรมตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เวอร์ชันก็จะเป็น หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลที่เรามีเข้าไป Serial Code นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่เครื่องเนาะ จริงๆเราก็ดูที่ Serial ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ Serial ตาม ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือเปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ แต่จริงๆข้อข้อแนะนำของผมนะคือการที่เราต้องเราจะจำเป็นที่จะต้องเสียบตัว Connect อะ กับตัวเครื่องสแกนกับตัวคอมพิวเตอร์เราก่อนก่อนที่จะเปิดโปรแกรมนะครับอ่ะการแนะนำของตัวโปรแกรมเริ่มต้นนะครับเขาบอกว่าให้เรา calibrate ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้กับคอมเครื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำการ calibrate กันได้เลยครับอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราตั้งแผ่น calibrate ให้ให้อยู่ในรูปแบบ แบบนี้ นะครับ ก็คือดูจากแผ่น calibrate แล้วก็ใช้ตัวการอ้าแผ่นออก โดยการอ้าเนี่ยองศาที่เขาจะให้เราอ้าก็คือจะมีอยู่ตามแผ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นแผ่นนี้เลยนะครับ ก็คือวางกับพื้น นะครับ แล้วก็อ้าแผ่น calibrate ออก แล้วก็ตั้ง ตามเขาเลยครับ อ่า วิธีการใช้งานนะครับ การทำการ calibrate ก็คือเราจะต้อง เอียงเครื่องตามจอที่เขากำหนดมาใน step แรกนะครับ ก็คือเอียงหันหัวไปทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ กดหนึ่งที ตัวเครื่องจะปล่อยแสงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆขยับออกในเมื่อหน้าจอขึ้น Too Close อย่างนี้แล้ว ค่อยๆขยับออก แล้วก็เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เอียงตัวเครื่องประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็กดแล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ อ่ารักษาระยะห่างออกมา ครับ แล้วก็เอียงอีกเพิ่มอีก สี่สิบห้า องศาจะเป็นตั้งตรงแล้วนะครับ โอเคแล้วก็เอียงเพิ่มอีกครับ จริงๆอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเราจะทำตามหน้าจอไปเรื่อยๆ ต่อมาจะเป็นการ calibrate white balance ก็คือการ calibrate ค่าแสงณสภาวะปัจจุบันนะครับอันนี้คือคำแนะนำของผมนะครับ เวลาเราเปลี่ยนสถานที่การสแกนเนี่ยนะครับแนะนำมาให้เราทำการ calibrate ใหม่ทุกครั้งเพราะว่าค่าสีค่าแสงณตอนนั้นน่ะสภาวะของห้องตอนนั้นน่ะจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การ calibrate ณตอนตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับสภาวะไฟในห้องหรือว่าแสงต่างๆที่เข้ามาตกกระทบในห้องนะครับเราควรที่จะ calibrate ตัวนี้ ทุกครั้งเมื่อมีการสแกนใหม่เนาะอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับพยายามรักษาหน้าตัวแผ่น calibrate ให้ไม่เป็นรอยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรอยมาจะมีปัญหาระยะยาวในการ calibrate ที่มันจะ calibrate ไม่ได้นะครับโอเค อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวอธิบายตัวหน้าโปรแกรมให้ฟังก่อนนะครับตัวเครื่องนะครับจะมีโหมดการสแกนอยู่ทั้งหมดสองโหมด นะครับตัว device เป็น Einscan เอช ทู นะครับสแกนโหมด in progress จะมีให้เลือกอยู่สองโหมดก็คือโหมด White Light Mode กับ ไอ อาร์ Mode จะมาสแกนตัวชิ้นงานที่เป็นโมเดลคนจริงนะครับอันนี้คือจะเป็นน้องเชอร์นะครับน้องเชอร์เนาะ sales engineer ของเราเองนะครับก็มาทดสอบกันว่าสีที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การสแกนวิธีการสแกนคนกับการเดินหมุนรอบตัวจะมีระยะอะไรยังไงเนาะก็ขั้นตอนแรกนะครับให้โมเดลเซตท่าก่อนท่าที่จะสแกนจริงนะครับก็คือต้อง fix อยู่ระยะนี้จนกว่าคนที่สแกนเสร็จเนี่ยจะบอกว่าให้หยุด หยุดอยู่นิ่งได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันครับที่กดกดการกดกดก่อนครั้งหนึ่งนะครับเพื่อดูค่าแสงจากคอมพิวเตอร์เรานะครับถ้าเรารู้สึกว่าค่าแสงไม่พอนะครับเราสามารถที่จะปรับค่าแสงเพิ่มขึ้นได้จากตัวเครื่องเลย นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระยะห่างนะครับตัวเครื่องจะโชว์และตัวโปรแกรมก็จะโชว์เหมือนกันระยะสีเขียวคือระยะที่ดีนะครับระยะสีแดงคือเริ่มใกล้นะครับระยะสีฟ้าคือ ไกลไปแต่ว่าก็ยังสแกนติดอยู่แต่ว่าจะแค่บอกว่าระยะระยะการสแกนที่ดีคือเป็นระยะสีเขียวนะครับแต่ว่าชิ้นงานนี้จะมีความค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าตัวเสื้อจะเป็นเสื้อเงาเนาะเราต้องปรับแสงไปด้วยสแกนไปด้วยตลอดทางนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสแกนจริงก่อนเนาะในเมื่อเราปรับค่าแสงได้แล้วแล้วเราปรับค่าแสงได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เริ่มสแกนจริงได้อาจจะเริ่มจากที่หน้าก่อนก็ได้นะครับอ่ะ โอเคครับสำหรับตัวไฟล์นะครับก็คือเราจะได้ไฟล์ที่เป็น เอส ที แอล ไฟล์แบบนี้มาแล้วเราก็ทำการตัดพื้นที่เราไม่ต้องการออกได้เลยนะครับตามที่เราต้องการเนาะ แต่สำหรับงานนี้เราจะตัดพื้นออกนะครับแล้วก็ apply ได้เลยนะครับ apply ตัว ตัวชิ้นงานได้เลยนะตัดแล้วเราก็มาเคลียร์ไฟล์นิดๆหน่อยๆนะครับที่เรา เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ทำการปิดผิวโดยการ generate point cloud กับโปรแกรมและ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการปิดผิวแบบตันกันนะครับแล้วมาดูสีสันของตัวชิ้นงานกันว่าชิ้นงานเป็นยังไงบ้างต่อมานะครับก็ทำการปิดผิวแบบตันได้เลย Mesh Model และเลือกฟิลเตอร์แบบ Low นะครับ กด Apply